อ่าครับผม ฝนตกจอกแจกมาแน่ครับน้ำเต็ม สระน้ำเต็มบ่อพี่น้องนะครับ เห็ด ขม เห็ดยูคาลิปตัส นะครับก็น่าจะเริ่มเกิดนะครับผมอ่าน่าจะเริ่มเกิด นะครับถ้าหากว่าน้ำเต็มสระเต็มบ่อพี่น้องเป็นว่าน้ำเต็มฝั่งสระฝั่งบ่อเนี่ยครับ เห็ดยูคาก็จะเริ่มเกิด นะครับไม่เกิดวันนี้ นะครับผม วันหน้าก็ต้องเกิดแน่นอนพี่น้องนะครับ ไม่เกินเจ็ดวัน ผม ไม่เกินเจ็ดวันเกิดแน่นอนครับผม เห็ดขม นะครับไม่เกินเจ็ดวันเกิดแน่นอนนะครับ ฝนตกมาดินชุ่มชื้น ดินชุ่มชื้น ดูครับผม เห็ด ก็จะเกิด นะครับเห็ดก็จะเกิดพี่น้อง ครับ วันนี้ถ้าไม่เจอพี่น้อง ถ้าบ่เจอก็บ่เกิดนะครับวันต่อไป นะครับอีกไม่เกินเจ็ดวันนะครับผม ผมรับรองว่าเกิดแน่นอนพี่น้องนะครับ ก็จะเกิดเต็มพี่น้องครับผมครับผมก็จะเกิดเต็มหลาย นะครับผม วันนี้อาจจะไม่เกิด แต่วันต่อไปเกิดแน่นอน พี่น้องเห็ดยูคาเห็ดขม นะครับแต่ว่าเห็ด เห็ดตับเต่านะครับพี่น้องครับเห็ดตับเต่า ในบริเวณนี้ครับไม่ค่อยมีนะครับพี่น้องครับบ่ค่อยมีครับเห็ดตับเต่าไม่ค่อยมีจะมีเฉพาะ เห็ดขมพี่น้องเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคน ครับก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่มี จะมีจะจะมีเฉพาะเห็ดขม นะครับหรือว่าเห็ดยูคาลิปตัส นะครับพี่น้องเห็ด เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกไม่ค่อยมีพี่น้องบ่มีซะเลยพี่น้อง ผม ไม่มีซะเลยเนาะแต่ว่าเห็ด เห็ดขมนี่นะครับ วันนี้ครับ วันนี้ยังไม่เกิดพี่น้อง วันหน้าเกิดแท้แน่นอน นะครับ เพราะว่าตามฤดูแล้วนะครับช่วงนี้นะครับช่วง นะครับผม เขาในนากำลังเขียวกำลังงาม เขาในนาเขียวงามน้ำเต็มบ่อ นะครับเข้าในนาเขียวงามน้ำเต็มบ่อครับ เห็ด ขมก็จะเริ่มเกิดพี่น้อง ถามว่าเกิดมาพี่น้องเอ้ยนะครับ กากสาพี่น้องงาม ครับ ผมว่าเห็ดยูคานี่ นะครับหรือว่าเห็ดขมนี่ กินดีกินง่ายนะครับผม เพราะว่ากินง่ายก็เห็นอย่างอื่น น้อง กินง่ายก็เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกด้วยซ้ำไป นะครับผม วันนี้อาจจะไม่เกิด แต่วันต่อไปเกิดแน่นอน ไม่น่าจะเกินอีกเจ็ดวันพี่น้อง เกิดแท้ๆครับ อ่า ครับ เพราะปีที่ผ่านมาพี่น้องครับแถวนี้เนาะครับผม สิเกิด เต็มอยู่พี่น้อง ครับ ส่วนมากคนก็เก็บไปขายพี่น้อง กระสอบปุ๋ยหนึ่งขายได้โอ้ ขายได้สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยได้พี่น้อง สอบปุ๋ยหนึ่งไม่ได้น้อยบาทได้ครับผมกิโลหนึ่ง ครับหลายบาท นะครับกิโลหนึ่งหลายบาทพี่น้อง หลายบาทโลละร้อยกว่าบาท ครับนี่หมายถึงเห็ด เห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคาลิปตัสนะครับ ครับพี่น้องครับผม ปกติแล้วเขาก็จะเกิดพี่น้องครับผม จะเกิดตาม ฝั่งสระตามริมริมพี่น้องหรือบ่อริมนะครับ เกิดตามป่า กระถินนรงค์หรือว่าต้นยูคาลิปตัส พี่น้องเกิดตามเดิน ครับตามเงาไม้นะครับผม วันนี้ไม่เกิดวันหน้าเกิดแท้แน่นอน ครับผมช่วงนี้ก็บ่ได้ลงไปทาง ป่าทามเสียวเนาะพี่น้อง ครับก็น่าจะเกิดนะครับ ผมมาครับ มึงเขามาดูข้าวนะครับ เขาหน้าเพื่อนบ้านหน้าพี่น้องนะครับ ไม่ใช่ข้าวผมนะครับ ข้าวผมยังไม่ได้ไปดู น้อง ครับข้าวผมยังไม่ได้ไปดู ตอนนี้แวะมาดูเห็ดก่อน เผื่อจะได้ไป ต้มพี่น้องไปแจงหน่อยๆหน่อยๆหน่อยๆเห็ดเข้มๆพี่น้อง <laughs> ครับหน่อยๆหน่อยๆเห็ดเข้มๆนะครับ เห็ดขมเห็ดยูคาพี่น้องครับผม กินง่ายนะครับผม กินง่ายล้างง่าย นะครับสมัยก่อนขมกินไม่ได้พี่น้องสมัยขมมือนี่นะครับ แกงเลยก็มีครับเพิ่นลางคนบ่ต้มน้ำ นะครับผมบ่ต้มน้ำแกงเลยเพิ่นว่า ครับบ่ขม ไม่ขมเหมือนสมัยก่อนเพิ่นว่า นะครับผมอ่ะ เป็นอันว่าวันนี้ครับผม ไม่มีครับผม ไม่มีนะครับ